สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากอาจารย์อัศวินคนดวงเฮงมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกห้า อาจารย์อัศวินได้ให้เลขตารางมีเลข สอง สี่ เก้า หก สาม สองตัวจับวินนะครับ สอง สาม สอง สี่ สาม สี่ หก สาม เก้า สาม และ เก้า หก ครับ ในส่วนของใบขาวพาเฮง อาจารย์อัศวินได้เน้นที่เลข เจ็ด และเลข สาม เม็ดเดียว เจ็ด สาม นะครับ สองตัวเน้นที่เลข เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปด ส่วนสามตัวโดนใจ อาจารย์อัศวินได้ให้เลข หก เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า สาม ห้า สี่ สาม ศูนย์ และ หก สาม หนึ่ง ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ เป็นเศรษฐีกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ